สวัสดีครับอยู่ในเกม LINE rangers นะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับนะครับสองตัวนะครับ เป็นตัวของน้องซิลฟี่นะครับ แล้วก็น้องเรมนะครับ เวลามีสองตัวนี้อยู่นะครับ คือความสามารถมันจะทับกันไหมครับ แล้วก็จะทำให้น้องเรมตก meta ได้ไหมนะครับ พอดีผมมีสองตัวนะครับ ตัวหนึ่งทำเก้าดาว max ไปนะครับ ตัวหนึ่งก็เป็นร่างนี้นะครับ ก็จะเอามาเปรียบเทียบนะครับ การใช้งานดูนะครับว่าสองตัวนี้มันเล่นด้วยกันไหม หรือว่าจะต้องมีตัวที่ตก meta ไปนะครับ ก่อนอื่นก็มาดูความสามารถกันก่อนนะครับ ก็สำหรับตัวของน้องซิลฟี่นะครับซิลฟี่ก็จะเป็น skill เหมือนเหมือนกันนะครับ ก็คือเป็นยกเลิกอมตะนะครับ สร้างความเสียหายแล้วก็โยนศัตรูนะครับ กระเด็นถอยหลังไปนะครับ แต่ว่ากระเด็นไม่หนักมากเหมือนเรมนะครับ skill ที่สองนะครับเป็น buff พลังโจมตีนะครับสามร้อยห้าสิบ มีความเร็วโจมตีนะครับสามร้อย แล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะถือว่าเป็น buff ที่เร็วมากแล้วก็นี่นะครับคือหยุดเวลานะครับที่เป็น meta ในช่วงนี้นะครับ ก็จะเป็นสายหยุดเวลานะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่เก่งมากๆนะครับ skill แรกนะครับแม่นยำแล้วก็เพิ่มระยะโจมตีนะครับ ส่วนที่สองนะครับเป็นยกเลิกอมตะนะครับ สร้างความเสียหายนะครับ คือสร้างความเสียหายเยอะมากนะครับ คือ สี่พันเปอร์เซ็นต์ นะครับของน้องซิลฟี่อาจจะไม่ถึงนะครับ damage ของตัวนี้นะครับก็คือสามารถทำให้บอสแตกได้ในทันทีนะครับ ก็อีกตัวจะไม่แตกนะครับ ไปดูการใช้งานนะครับ แล้วก็เปรียบเทียบกันดูนะครับว่ามันจะใช้งานได้ดีขนาดไหนต่างกันขนาดไหนนะครับ ก็ไปดูกันนะครับว่า น้องเรมเราจะตก meta ไหมก็เสียงข้างนอกนะครับ อาจจะมีการรบกวนนิดหน่อยนะครับ ก็จะพยายามพูดให้แรงพอนะครับ เท่าที่จะเป็นไปได้นะครับอ่าดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ จะทดสอบความต่างก่อนนะครับว่า skill นะครับ จะต่างกันขนาดไหนนะครับอ่าต้องรอให้บอสมานะครับอ่านี่นะครับดูนะครับบอสจะมาตรงนี้ไหม ถือว่าไม่ นี่นะครับ ถ้าเป็น buff นะครับ เปี้ยงนะครับ อ๋อเฮ้ยทำไมนะครับ มันกระเด็นไม่สุดนะครับเฮ้ยหรือว่าพลาดไปไหมฟาดอีกทีดิอ๋อเหมือน ปกตินะครับ ฟาดทีเดียวนะครับ มันจะกระเด็นสุดแล้วก็แตกนะครับ แต่ว่าดู ดูนะครับ คือ มันกระเด็นไม่ไกลมากเท่าไหร่นะครับ หรือว่าระยะมันลดนะครับ ต้องดูนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ ดูนะครับ ฟาดนะครับ มาแค่ตรงนี้นะครับ ยังมีระยะอีกตรงนี้นะครับ น่าจะระยะของ skill น่าจะโดนไปเยอะนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ดูของทางซิลฟี่บ้างนะครับ ซิลฟี่ก็เป็นตัวมาใหม่นะครับ ดูนะครับว่าจะต่างกันขนาดไหนนะครับ damage จะเยอะกว่านะครับ ก็ มีอัปเกรดธาตุนะครับ ศัตรูก็มีเจ็บตัวบ้างนะครับ แต่ไม่ถึงตายนะครับนะ ดูนะครับ เพียกนะครับ ระยะ ระยะต่างกันนิดหน่อยนะครับ เหมือนซิลฟี่จะจะได้นะครับ นี่นะครับ ต้องดูนะครับ อ่า ดู ดูอีกทีนะครับ จะให้ดูของซิลฟี่นะครับ ซิลฟี่ระยะ อ่า ออกมานะครับ ชึบ นี่นะครับ จากจุดนี้มาจุดนี้นะครับ แล้วก็ดูเรมอีกทีนะครับ ต้องดูช่วยกันหน่อยนะครับ พอดี ผมก็กะระยะไม่ถูกนะครับ อ่า เดี๋ยวจะให้เรมออกมา ต้องดูนะครับว่าเรมจะขนาดไหนนะครับ ชิป เอาแค่นี้ ซิลฟี่จะระยะจะ ต่างนิดหน่อยนะครับ เหมือนซิลฟี่จะดีกว่านะครับ เหมือนตัวเรมจะ โดน เนิบระยะไปนะครับ การไซส์ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าดูในด่านหนักๆหน่อยก็ <coughs> จะให้ดูนะครับ ตัวของน้องเรมนะครับ buff มีหลบบ้างนะครับ ชุบนะครับ ชุบ โอ้ย อัตราการหลบก็ ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ แต่ว่า เรื่องของระยะนะครับ เหมือน ซิลฟี่จะ มีระยะที่ผลักกระเด็นไกลกว่านิดหน่อยนะครับ คือการใช้งานนะครับสองตัวนี้ก็ skill เป็น skill damage นะครับ skill damage ก็จะ เหมือนเหมือนกันนะครับ แต่ว่า มันระยะผลักก็จะต่างกันนิดหน่อยนะครับ แต่ ถ้าเรื่อง damage นะครับเรม เรมจะ damage จะแรงกว่านะครับ คือเรม damage แรงกว่าแน่นอนนะครับ damage แรงกว่า แต่ว่า ซิลฟี่นะครับ เป็นผมใส่อัปเกรดธาตุนะครับ บางคนอาจจะไม่รู้นะครับ เวลาซิลฟี่ ฟิวใส่ทีหนึ่งนะครับ มันจะ แรงๆนะครับ ก็เพราะว่ามันมีอัปเกรดธาตุนะครับ ถ้าเป็นเรมแล้วก็แตกทันทีนะครับ ก็ของเรมตัวนี้นะครับ ไม่ได้มีของเยอะนะครับ แต่ว่า skill damage นะครับ skill damage ถือว่า ซิลฟี่นะครับ จะอ่อนกว่านิดหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น skill buff นะครับ skill buff ตรงนี้นะครับ เพิ่มแม่นยำนะครับ ตัวอื่นมันเพิ่มได้นะครับ แบบพวกโคนี่สล็อตหรือว่าตัวอื่นนะครับ มันมี buff ตรงนี้นะครับ คือถ้าเพิ่มระยะโจมตีนะครับ มันมีพวกเอลซ่านะครับ มีเอลซ่าเพิ่มได้เท่าที่จำได้นะ มีเอลซ่าแล้วก็มีม็อบนะครับ ม็อบน่าจะเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือ skill ที่สอง skill หนึ่งนะครับ skill buff skill buff ของสองตัวนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็น buff โจมตีหนักๆเลยนะครับ เป็น buff เพื่อนโจมตีแล้วก็ buff เคลื่อนที่นะครับ ถือว่าดีมากนะครับ buff damage แล้วก็ buff เคลื่อนที่ ตรงนี้ดีมากๆนะครับ ตรงนี้ก็มันมีตัวอื่นสามารถทดแทน buff ตรงนี้ได้นะครับ แล้ว การใบ้ไหวพริบนะครับ skill ใบ้นะครับ คือมันจะไหวพริบก็มีโอกาสโดนนะครับ แต่ว่า มันจะ มีหลายตัวนะครับที่ทำได้นะครับ skill ใบ้นะครับ แบบรูเดียสนะครับที่มาใหม่นะครับ ใบ้ได้นะครับ เหมือน ตัวนะครับจะทำมานะครับ มันจะมีโอกาสทำให้น้องเรมตกไปได้นะครับ แต่ว่าเรมผมก็ยังจะใช้ได้อีกนานนะครับ ก็คร่าวๆนะครับสำหรับ ดูนะครับ ตัวใหม่มานะครับ เหมือนมันก็ฆ่าตัวเก่าไปนะครับ ตัวใหม่ก็มันจะมาแทนตัวเก่าไปเรื่อยๆนะครับ เรมก็อยู่สองปีนะครับ แต่ว่าต้องดูนะครับว่าน้องเรมจะติด meta อยู่ไหม หรือว่าจะเป็นซิลฟี่นะครับมาแทนนะครับ มันจะต่างกันที่ combo นะครับ ตรงนี้จะ แค่ใบ้นะครับ แต่ว่า ปกตินะครับ พวกตำนานเขาจะ เน้นสายนี้นะครับ เป็นสายหยุดเวลานะครับ ถ้ามีหยุดเวลาเยอะ สายหยุดเวลาอาจจะโดน nerf ไหม skill อาจจะติดน้อยลงไหมนะครับ ก็ไม่แน่ใจนะครับ ต้องดูต่อไปนะครับว่ามันจะเป็นสายไหนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาพูด เปรียบเทียบนะครับสำหรับเรมกับซิลฟี่นะครับว่า เป็นยังไงนะครับ การใช้งานแบบไหนนะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ รีวิวเพียงเท่านี้ไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ